ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอปัญหาอีกแล้วนะครับสำหรับรถเก่าๆ เจอปัญหาตลอดเลย ปัญหาก็คือนี่ครับสัญญาณมันดังนี่ครับ กุญแจผมยังไม่ได้เสียบเลยเนี่ยกุญแจผมยังไม่ได้เสียบเลย มันก็ดังแล้ว ปกติว่ามันต้องเสียบกุญแจก่อนนะครับถ้าถึงจะดัง โดยที่ปกติเราเสียบกุญแจแล้วมันก็ดังแบบเนี้ย ผมก็โคตรรำคาญเลยแล้ว และแบบเนี้ยคือมันก็มีปัญหาว่าถอดแล้วถอดกุญแจแล้วก็ยังดังอีก อย่างเงี้ยคือเวลาเปิดประตูด้านขวาเนี่ยยังดังตลอดเลยผมโคตรแบบ โคตรรำคาญเลย แบบรำคาญมากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะครับ วิธีแก้ก็คือเราก็ต้องหาปลั๊กหาปลั๊กของเสียงนี้ให้เจอนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของเชฟกับดีแม็กมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าผมยังไม่เคยแกะเลยเดี๋ยวเราไปแกะกันพร้อมกันนะครับ แกะเริ่มแกะตัวดำนี้ก่อน นี่นะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราถอดมาแล้วนะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะสังเกตว่ามันหายดังแล้วนะครับ นี่เราก็จะถอดไปจากปลั๊กตัวนี้ นี่นะครับ เราถอดมาจากปลั๊กตรงนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ คือบอกได้คำเดียวว่า คือถอดโคตรยากอะ ยากจริง รอสักสิบนาทีเลยนะไอตัวนิดเดียวเนี่ย โอเคนะครับ อ่า เสียงสัญญาณก็จะหายไปนะครับ ก็ ใครที่เจอปัญหาแบบผมก็ ลองดูนะครับ ลองแก้ไขดูนะครับ มันคลิปเนี้ย คือมันไม่ได้มีอะไรมากเลย ก็คือมันมีแค่ถอดปลั๊กนี่แหละ แต่หวังว่ามันก็จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับคนที่เกิดปัญหาในจุดนี้นะครับ ก็โอเคขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ